สวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อย
เมื่อสัก
สวัสดี
เมื่อสักครู่นะครับ
ใช่
เราไปไหนมาครับ
ไปเมเจอร์รัชโยธิน
แล้วไงต่อครับ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลยร้อน
<laughs> ก็ก็ตอนแรกจะกินอะไรนะฮาจิบังนะครับ
จะกินเออ
แล้วฮาจิบัง
ปรากฏว่าเกือบโดนลิฟต์หนีบ แล้วก็ร้านร้านก็ปิดอีก
ก็ฮาจิบังก็ไม่ได้
อืม
กินนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้กิน
<laughs> ก็เลยมาที่
ได้ อะ อะไรอะไรอันนี้ก็เลยเอาเมอเวนิวอเวนิวที่ที่ไหนนะบีเค
Avenue
ที่ไหนวะ
เอ่อ
ที่เกษตรนวมินทร์เออ
เกษตรนวมินทร์ครับที่นี่ชื่อร้านชื่อคาโซเคเต้นะครับ ไม่รู้อ่านถูก
เออ แซ่บมาก เดี๋ยวเดี๋ยวยัง
ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปต่อไปนะครับว่าเมนูจะเป็นยังไงครับ
เดี๋ยวเรา ใช่แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวพอ อาหารมาก็เดี๋ยวมาดูกันอีกที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่ชาเขียว ชาเขียวแบบ
เอาน้องมีใครพูด
ชา
น้องพูด
ชาเขียวแบบแบบนี้แบบ
ใช่เหรอ อิ โออิชิ
แพ็กเกจใหม่
ตัวใหม่ครับ
ดูดูดูมาดูใกล้ๆนี่ ไม่เคยเห็นกันใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็มีน้ำแข็งแกะ
แล้วค่อย
อันนี้เป็นน้ำของแคท เออเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
<laughs> แล้วค่อยดู part ต่อไปนะครับว่าอาหารจะน่ากินแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้
อืม